ปิดยังไม่เปิดมาไม่เจอแบบไม่ปิดเลย
<laughs> เอาละเริ่มสตรีมมิ่งละ Test test test
อันนี้มันเมื่อ7-8
test
ปีที่ผ่านมา
เอาอันนี้อันล่าสุดเลยนะครับ มันจะต้องขึ้นแล้วมั้งเหรอ
ไม่มันขึ้นยังไงมันขึ้นไปแล้วว่า3 นาที
เดี๋ยวมันต้องเอา URL ใหม่
เออน่าจะถ้า stop ไปแล้วมันต้องอยู่
อ๋อ ใช่ละ ใช่ละ อ่ะ อันนี้สตรีมมิ่งใหม่ เช็คเช็ค test จะ fade ละ fade ไปอันที่สองตึง เช็ค ทดสอบ
ดีใช่ป่ะ
อันนี้เสียงไปเนาะ
อืม
ฮะ พอ fade ไปเสร็จปุ๊บ fade ไปเสร็จปุ๊บ เช็คเช็ค อันนี้ซอสวิดีโอ ซอสภาพ ซอสวิดีโอ แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ถ่ายแปลงน้ำมันเนี่ย
20 วิครับ เท่าที่ผมลองเช็คนะ
ปีนนั่นน่ะ
ในตอนนี้ผมเปลี่ยนฉากละ
บรรยากาศครับ ที่เห็นริมๆปุ๊บนะครับดอยสามพี่น้องครับ
แทรกเข้าไปด้วย
เดี๋ยวจะไปดูตอนพระอาทิตย์ตกกันครับ
หน้าของผม
จะตกตรงยอดดอยสามพี่น้องพอดีเลย นี่นะครับทางที่เดินขึ้นมาครับชันมาก
ตึง นี่นะครับ เราจะโชว์ อะไรดี การดื่มกาแฟของผม
อืม
แล้วก็ภาพที่ออกมา Input Device เสียง Sound ครบ เปิดเพลงไม่ได้ครับ
สองคนดูอยู่ในขณะนี้เออ
แล้วเราก็กลับไปเฟดไปที่ ทดสอบถ่ายทอดสดต่อนะครับ
ดีเจน้องไอซ์อันนี้ดีเจมดส้ม
วันนี้ดีเจมดส้มนะครับ จะมา สร้างฉากแล้วก็ ทดสอบในการ ไลฟ์สดนะครับ ผ่าน YouTube